ใครที่มีเลขท้ายเลข1เนี่ยเลขสุดท้ายเลยนะคะในบัตรประชาชน คุณจะได้รวยแบบข้ามคืนเลย
ก่อนจะไปเช็คดวง กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้แม่หมอด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้แม่หมอก้อยนะคะจะมาทำนายเลขท้ายจากบัตรประชาชนค่ะจะรวยหรือจนดูได้จากบัตรประชาชนได้เหมือนกันนะคะเอาละค่ะมาดูเลยค่ะเลขตัวสุดท้ายนะคะ EP แรกนะคะดูจากเลขตัวสุดท้ายก่อนนะคะเรามาดูกันเลยนะคะใครที่มีเลขตัวสุดท้ายของบัตรประชาชนเริ่มจากเลข0นะคะเลข0ตัวสุดท้ายนี่เป็นเลขของการเหนื่อยนะคะทำอะไรก็ศูนย์เปล่าเหนื่อยเปล่าแล้วก็ จะรวยหรือจนนั้นก็ไม่ถึงกับจนนะแต่ว่าต้องใช้ความพยายามสูงมากถึงจะรวยขึ้นมานะคะแต่เลข0นี่ก็จะดีหน่อยนึงว่าเป็นเลขแห่งความขยันแห่งความขยันขันแข็งนะคะถ้าคุณขยันคุณก็จะได้ร่ำรวยได้เหมือนกันนะคะแต่เลข0นี่ก็มีโอกาสจนได้เหมือนกันถ้าคุณเกียจคร้านนะคะคุณก็จะจนเพราะว่าเลข0เนี่ยเป็นเลขที่ทำอะไรก็ ไม่ได้อะไรเลยเปรียบเสมือนทำอะไรแล้วศูนย์เปล่านั่นเองนะคะ ต่อไป เลข1นะคะใครที่เป็นเลข1ใครที่มีเลข1เป็นตัวสุดท้ายของบัตรประชาชนนะคะเลข1คือเลขของความเป็นผู้นำค่ะเพราะฉะนั้นคุณมีความเป็นผู้นำสูงและคุณสามารถรวยได้ในเวลาข้ามคืนเลยทีเดียวนะคะใครที่มีเลขท้ายเลข1เนี่ยเลขสุดท้ายเลยนะคะในบัตรประชาชนคุณจะได้รวยแบบข้ามคืนเลยแล้วคุณก็หมายถึงว่าจะมีโชคมีลาภอีกด้วยนะคะ ต่อไปเลข2ค่ะความจนเนี่ยไม่สามารถทำอะไรคุณได้ ทุกครั้งที่คุณจนหรือว่ารู้สึกว่าคุณไม่มีเงินความจนไม่สามารถทำอะไรคุณได้เลยเพราะว่าจะมีคนคอยช่วยเหลือจะมีคนมาคอยอุปถัมภ์จะมีคนมาให้งานคุณทำสนับสนุนส่งเสริมคุณให้คุณรวยรวยรวยยิ่งขึ้นไปค่ะ ต่อไปนะคะเลข3นะคะเลข3เป็นเลขของวิบากกรรมนะคะอาจจะต้องทนเหนื่อยหน่อยทนหนักหน่อยนะคะใครที่มีเลข3เป็นเลขตัวสุดท้ายของบัตรประชาชนเนี่ย คุณจะมีโอกาสสำเร็จร่ำรวยเหมือนกันแต่ในช่วงแรกนะคะช่วงแรกๆของชีวิตคุณอาจจะต้องตกระกำลำบากนะคะแต่ถ้าคุณขยันขึ้นมาหรือว่าคุณเนี่ย เริ่มขยันแล้วก็ไม่ท้อถอยคุณจะสำเร็จได้เหมือนกันและดวงนี้นะคะเลข3เนี่ยนะคะจะหมายถึงโชคลาภและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยคุณจะเกิดโชคลาภหากคุณบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยจะคอยหนุนนำให้คุณมีโชคมีลาภจนทำให้คุณร่ำรวยในบั้นปลายได้เหมือนกันค่ะ สรุปว่าคนหมายเลข3อยู่หลังบัตรประชาชนนี่คือมีโอกาสร่ำรวยตอนแก่คือต้นร้ายปลายดีนั่นเองค่ะ ต่อไปเลข4นะคะเลข4เป็นเลขของความ ทางด้านสายการเงินเนี่ยเป็นเลขของการที่ต้องเอาชนะอยู่ตลอดเวลา ถ้าคุณมีความขยันขันแข็งและคุณจะต้องแข่งขัน ถ้าคุณแข่งขันกับทุกสิ่งทุกอย่างต่อสู้กับอุปสรรคในชีวิตคุณเนี่ย คุณมีโอกาสที่จะร่ำรวยได้เหมือนกัน แต่เลข4คือไม่ดีอย่างหนึ่งก็คือ ทุกครั้งที่คุณจะร่ำรวยเนี่ย หรือคุณคิดจะทำอะไรเนี่ย มักจะมีคนขวาง คนจะมาคอยขวางให้เกิดอุปสรรคให้คุณชิบหาย ให้คุณล้มเลิกความตั้งใจ จนอาจจะทำให้แบบว่าเขาเรียกว่าศัตรูเนี่ยอาจจะทำให้คุณจนได้แต่ถ้าคุณรู้อย่างนี้แล้วคุณจะยอมจนไหม คุณจะยอมแพ้ศัตรูไหม ไม่มีทางถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเลข4คือเลขของคนขยัน ถ้าคุณขยันคุณจะได้ร่ำรวยอย่างแน่นอนค่ะ และคุณอย่ายอมแพ้ศัตรูเป็นอันขาดนะคะ ถ้าคุณยอมแพ้ศัตรู นั่นหมายถึงว่าคุณจะจนได้เหมือนกันนะ เลข5เป็นเรื่องที่โชคดีนะคะ เลข5เป็นเลขของคนค้าขายนะ ใครที่มีเลขท้ายเลข5อยู่หลังบัตรประชาชนเนี่ย เลขท้ายสุดของบัตรประชาชนเนี่ยเป็นเลขของการค้าขาย คุณจะร่ำรวยจากการทำมาหากิน เพราะฉะนั้นใครที่ทำมาหากินในลักษณะของการค้าขายทุกรูปแบบที่เป็นอาชีพสุจริตนะ คุณมีความสำเร็จมั่งคั่งร่ำรวยและจะไม่มีวันอดตายอย่างแน่นอนค่ะ ต่อไปเลข6นะคะ เลข6หมายถึงเลขของการที่ต้องก้าวหน้า ต้องข้าม ต้องก้าวผ่านไปให้ได้ เพราะฉะนั้นกว่าคุณจะรวยเนี่ย คุณต้องก้าวผ่านทุกอย่างที่กำลังขวางคุณอยู่ เพราะเลข6หมายถึงการขวาง การขัดขวาง ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบของคน หรือว่าการเงิน หรือว่าสถานการณ์ หรือโอกาสต่างๆเนี่ยคุณค่อนข้างจะไม่ค่อยมีโอกาสในการเจริญก้าวหน้าสักเท่าไหร่ คุณต้องไขว่คว้ามันได้ด้วยตนเองนะคะ โอกาสนั้นมันได้มาน้อยสำหรับคุณ คุณค่อนข้างอาภัพเรื่องโอกาส เพราะฉะนั้นถ้าอยากจะร่ำรวยสำเร็จ คุณต้องหาโอกาสให้ตัวเองค่ะ คุณต้องหมั่นฝึกฝนตัวเองอยู่ตลอดเวลานะคะ ถ้าคุณไม่หมั่นฝึกฝน ไม่หมั่นพัฒนาตัวเอง โอกาสจนคุณมีสูงมาก เพราะฉะนั้นถ้าคุณพัฒนาตัวเองได้ตลอดเวลา คุณจะมีโอกาสร่ำรวยกับเขาเหมือนกันนะคะ ต่อไปเลข7นะคะ เลข7เป็นเลขของคนมั่งคั่ง เป็นเลขของเศรษฐีใจบุญนะคะ แต่เศรษฐีใจบุญก็มีโอกาสจะเป็นเศรษฐีจกตกอับได้นะคะ เลข7คือเลขยาจก คุณอาจจะต้องเป็นยาจกหรือเคยลำบากมาก่อนนะคะ และในช่วงระหว่างกลางๆของชีวิตนะคะ คุณจะมีโอกาสได้ทำงานหรือได้ทำอะไรบางอย่างที่เป็นการสร้างเนื้อสร้างตัวและพลิกชีวิตคุณให้ร่ำรวยขึ้นมาในอนาคตได้นั่นเองค่ะ ต่อไปเลข8คนที่มีเลขท้ายเลข8อยู่นะคะ หมายถึงว่าคุณจะมีโอกาสที่ไม่มีวันสิ้นสุด และคุณก็ต้องเหนื่อยโดยที่ไม่มีวันสิ้นสุดเหมือนกัน และหมายถึงว่าสายการเงินของคุณก็จะไม่ขาดมือเหมือนกัน เหนื่อยทน นะวนเวียนอยู่แบบนั้นไม่มีวันสิ้นสุดแต่เงินไม่เคยขาดมือเลยนะคะ ต่อไปเลข 9 เลขของคนประสบความสำเร็จทุกประการนะคะเลข 9 แต่ข้อเสียของเลข 9 คือคุณจะต้องอ่อนน้อมถ่อมตนนะคะเพราะเลข 9 เป็นเลขของการเย่อหยิ่งผยองถ้าเป็นคนรวยก็จะรวยแบบว่า เย่อหยิ่งผยองในตัวเองว่าตนนั้นรวยนะคะคุณจะต้องลดความเย่อหยิ่งจองหองตรงนี้ลงนะคะทำให้คุณอาจจะกลับกลายเป็น คนจนได้จากที่รวยอยู่แล้วถ้าคุณไม่ลดความเย่อหยิ่งของตัวเองลงคุณจะจนได้ในที่สุดนะคะแต่เลข 9 ใครที่กำลังฐานะที่กำลังดีหรือยังฐานะไม่ดีนะคะคุณจะต้องอาศัยการนอบน้อมไม่ว่าจะเป็นคนหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือศาสนาใดๆก็ตามหากคุณเป็นคนนอบน้อมนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์และทุกอย่างอยู่รอบตัวคุณเนี่ยก็จะคอยส่งเสริมคุณให้คุณสำเร็จและร่ำรวยได้ในอนาคตได้เหมือนกันนะคะทั้งหมดนี้นะคะเป็นเพียงตัวอย่างแล้วก็เป็นเลขศาสตร์ตามที่แม่หมอก้อยได้นำมาเผยแพร่กับทุกคนนะคะสิ่งสำคัญก็คือจะรวยจะจนคุณต้องไม่ย่อท้อนะคะคุณต้องมุ่งมั่นและฝ่าฟันผ่านอุปสรรคไปได้นะคะขอให้ทุกคนโชคดีและร่ำรวยเงินทองทุกๆคนค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ